และใหญ่หมุนไปรอบๆอย่างมีความสุข ดาวดวงต่อไป ฉันมีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด27ดวง ของเรามีดวงจันทร์อยู่1ดวงลูน่า1ดวง อันนี้มีดวงจันทร์บริวาร27ดวงดาวอะไรคะ ใครตอบได้บ้าง พุธศุกร์โลก อังคาร พฤหัสเสาร์ <laughs> มีคำใบ้มีคำใบ้ U อะไรคะ UFO อ๋อ ยูเรนัสยูเรนัสมีท่าเหมือนกันถ้าจะได้จำได้ว่ามันคือจุดเด่นของมันคืออันนี้ ฉันคือดาวยูเรนัสดาวยูเรนัส ให้เสมือนว่ารอบๆมีดวงจันทร์เยอะสว่างเยอะสว่างเยอะ ต่อไป พวกเราคือดาวเคราะห์กลมและใหญ่หมุนไปรอบๆอย่างมีความสุข ดวงนี้ฉันคือดาวเคราะห์แก๊ส ดาวเคราะห์แก๊สสี ฟ้า สีฟ้า สวยๆดาวอะไรคะ นับอยู่ตอนนี้มีคนนับอยู่ <laughs> ดาวอะไรคะ เนปอะไรคะเนปกินขาเนปอะไรคะ เนปอะไรคะ เนปจูนเนปจูนเนปจูนนี้เป็นดาวเคราะห์แก๊สดังนั้นท่าของมันก็ต้องบ่งบอกว่ามันเป็นดาวเคราะห์แก๊ส มาดูท่ากัน <laughs> อย่าพึ่งหัวเราะอย่าพึ่งหัวเราะฉันคือดาวเนปจูนทำท่าพร้อมกันค่ะดาวเนปจูนดาวเคราะห์แก๊สต้องล่องลอยค่ะล่องลอยกว่านี้ค่ะ ดาวเนปจูน ยังไม่ล่องลอยพอต้องล่องลอยเป็นแก๊สเป็นแก๊สเบาๆบางๆเอาใหม่ ดาวเนปจูน <laughs> อยากให้ได้โชว์บ้าง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวแวะไปดูดวงจันทร์แป๊บนึงนะคะ <laughs> ยังบังอยู่เลย จริงๆถ้ามันมืดพอแสงก็จะ ตัดเมฆได้ทำให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกนิดนึง
ขอบคุณค่ะขอเรียนเชิญทุกคนนั่งนะคะขอบคุณค่ะปรบมือค่ะ สนุกไหมคะ สรุปแล้วเด็กๆทุกคนจำดาวเคราะห์ของเราได้ไหมคะ ดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุดคืออะไรคะ เอ๊ะใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดเลยคือ พุธแล้วก็ ศุกร์ โลกศุกร์แล้วก็เสาร์เก่งมากค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เรียบร้อย
ศุกร์แล้วก็โลกใช่ไหมคะอังคาร พฤหัส ดาวเสาร์ ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนค่ะเก่งมากนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่พิธีการสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ค่ะชื่อนางสาวฟาติมามาดอรีค่ะ
ค่ะแล้วก็ดิฉันนางสาวธัญญาลีเผือดค่ะก็วันนี้เราทั้งสองคนได้รับเกียรติ เป็นพิธีกรใน เปิดงานกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon นะคะภายใต้ชื่อแลจันทร์กันหมีนะคะ จริงๆในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะชื่อกิจกรรมวันนี้เนี่ย เราตั้ง ให้ คิดได้สองแง่นะคะ <laughs> สองแง่ยังไงก็คือ แลจันกันหมีเนี่ยเป็นภาษาเจเหด้วยแปลว่าแลจันกันไหมนะคะส่วนในอีกมุมหนึ่งทางดาราศาสตร์เนี่ย ฟ้าของวันนี้นะคะเราจะเห็นดาวกลุ่มดาวอยู่สองกลุ่มดาวที่อยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะเป็นดาวหมีใหญ่กับดาวหมีเล็กนะคะ ดังนั้นเราก็จะดูทั้งหมีแล้วก็ทั้งจันทร์นะคะมันก็เลยคล้องจองกับ ในส่วนของภาษาถิ่นเราด้วยก็เลยนำชื่อนี้มาใช้นะคะ ก็ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะคะกราบเรียนท่านประธานในพิธีนางนาตยาดิษยนิกรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบานะคะ นายวิโรจน์เดิมแก้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบานะคะแล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะ ในนามของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon นะคะภายใต้ชื่อแลจันทร์กันหมีนะคะโดยในค่ำคืนนี้นะคะก็รู้สึกยินดีที่ทุกท่านให้ความสนใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะคะ โอกาสนี้ขอ เรียนเชิญท่านประธานพิธีนะคะ นางนาตยาอดิเสนิกรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบานะคะ ได้รับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon ภายใต้ชื่อแลจันทร์กันหมีในครั้งนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ลำดับถัดไปขอเชิญครูฟาติมาได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนนางนาตยาอดิศัยนิกรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวฟาติมามาดอริงนะคะ ในนามของหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านตาบาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ได้รับผิดชอบจัดกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon แลจันทร์กันหมีในวันนี้ขึ้น รู้สึกปลื้มปิติยินดีและขอบพระคุณ ทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบกันดีว่าความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะทำให้เรื่องที่เกี่ยวกับดาราศาสตร์และอวกาศเข้ามาเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้น ซึ่งการศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไปเกิดกระบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุบนท้องฟ้า ปรากฏการณ์ต่างๆตลอดจนถึงการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพ ดาราศาสตร์ถือเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับมนุษย์ในอดีตมนุษย์ได้ใช้ประโยชน์จากดวงดาวและกลุ่มดาวบางกลุ่มซึ่งเกิดจากการจินตนาการในการหาทิศบอกเวลาบอกฤดูกาลตลอดจนกำหนดวันนักขัตฤกษ์ต่างๆจึงถือว่าเป็นประโยชน์แก่นักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านตาบาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ได้ร่วมบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ และได้รับการสนับสนุนกล้องโทรทัศน์ดอบโซเนียนสื่อและอุปกรณ์ดาราศาสตร์ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้และได้นำอุปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุน มาจัดนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon และจันทร์กันหมีขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคม คศ 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการสนองเจตนารมณ์ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติในการสนับสนุนกล้องโทรทัศน์ดอบโซเนียน สื่อและอุปกรณ์ดาราศาสตร์ เพื่อใช้ในการดำเนินการจัดกิจกรรมทางดาราศาสตร์ให้แก่นักเรียน เยาวชน และประชาชนทั่วไปในพื้นที่ที่รับผิดชอบ 2. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนประชาชนและเยาวชนทั่วไปรู้จักใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการสังเกตวัตถุบนท้องฟ้าปรากฏการณ์จากประสบการณ์จริงและสถานที่จริง 3. เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียน เยาวชนและประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วม และมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ดาราศาสตร์ 4. เพื่อสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ชุมชน เยาวชน และประชาชนทั่วไปและหน่วยงานภายนอกสำหรับการจัดกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon แลจันทร์กันหมี มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. คือกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์ 2. กิจกรรมปรากฏการณ์ super full moon 3. กิจกรรมเรียนรู้การดูแผนที่ดาวผ่านโปรแกรม Star Chart กลุ่มดาวหมีใหญ่และกลุ่มดาวหมีเล็ก อันหนึ่งการจัดกิจกรรมนิทรรศการและปรากฏการณ์ super full moon แลจันทร์กันหมีครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและกรรมการฝ่ายต่างๆ และเตรียมงานเป็นอย่างดีจึงขอขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon แลจันทร์กันหมีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านผู้ปกครองที่ให้ความสนใจ หนูๆน้องๆเด็กๆเยาวชนนะคะของจังหวัดนราธิวาสที่ให้ความสนใจนะคะในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนบ้านตาบาในครั้งนี้ ดิฉันมีความรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสในการจัดนิทรรศการดาราศาสตร์และปรากฏการณ์ super full moon นะคะแลจันทร์กันหมีในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะคะ กับทีมคณะครู กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโรงเรียนบ้านตาบา ที่มี ความตั้งใจที่จะร่วมพัฒนาเยาวชนโดยการสมัครเข้าร่วมโครงการในการคัดเลือกที่จะ เป็นตัวแทน ที่จะได้รับกล้องมาแล้วก็ให้บริการแก่ชุมชนนะคะซึ่งทราบมาว่าทั้งประเทศเนี่ยจะมีทั้งหมด 50 โรงเรียนที่ได้รับนะคะในจังหวัดในจชต.ของเราก็จะมีที่นราธิวาสก็คือที่โรงเรียนบ้านตาบานะคะที่แล้วก็ที่จังหวัดยะลาหนึ่งโรงเรียนแล้วก็ที่ปัตตานีอีก1โรงเรียนนะคะก็เป็นโอกาสดี ที่เราจะได้ วันนี้ได้เด็กๆเนี่ยจะได้มาเรียนรู้ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ซึ่งจะเกิดขึ้นจริง ก็ขอเล่าย้อนนิดนึงนะคะ เป็นโครงการที่ประกาศผลมาเมื่อปลายเดือน แล้วก็ส่งคุณครูให้ส่งคุณครูทั้งสองท่านคือคุณครูฟาติมากับคุณครูธัญญาเนี่ยไปอบรมที่เชียงใหม่อย่างด่วนเลยนะคะไปอบรมเมื่อวันที่3ถึงวันที่1ถึงวันที่3นะคะ อบรมที่เชียงใหม่แล้วก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะเอามา จัดนิทรรศการให้ทันกับ super full moon ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกำหนดวันนี้ได้เลยมันเป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะคุณครูกลุ่มสารวิทย์และคุณครูบุคลากรโรงเรียนบ้านตาบาก็ทำงานแบบเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อให้ ปรากฏการณ์สำคัญนี้ไม่ผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ เด็กๆได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นอาจจะมี สิ่งใดที่อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ได้จัดงานนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจนะคะทางโรงเรียนก็ อยากจะบอกว่า ถ้ามีโอกาสนะคะถ้าเกิดว่าทางโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานไหนอยากจะให้เราไปร่วมจัดกิจกรรมนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะดังนั้นนะคะก็ในโอกาสนี้ ก็คิดว่าคงจะถึงเวลาแล้วนะคะที่จะได้ ให้เด็กๆได้ไปที่สะพานดูดาวแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูดาวกันนะคะโดยจะมีคุณครูแล้วก็ทีมสตาฟเนี่ยเสื้อสีฟ้านะคะจะเป็นคนที่จะพาพวกเราไปดูดาวเดี๋ยวยังไงแล้วถือว่าเป็นงานที่เป็นกันเองนะคะไม่ต้องนั่งเกรงตัวแข็งนะคะก็สบายๆดูดาวอย่างนี้เราไม่เกรงนะคะก่อนอื่นขอเชิญสตาฟเสื้อฟ้าค่ะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เชิญค่ะสตาฟเสื้อฟ้านะคะ ทีมสตาฟคุณครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านตาบาค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เชิญค่ะเชิญด้านหลังด้วยนะคะ เก็บภาพเอาไว้ คือในการกิจกรรมของเราเนี่ยจะต้องส่งกลับไปให้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์ได้เห็นว่าที่ท่านได้เลือกโรงเรียนเรามาเนี่ยเราพร้อมที่จะนำ อุปกรณ์ต่างๆทุนทรัพยากรที่ให้มาใช้ได้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเชิญท่านรองด้วยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งทีมสตาฟแล้วเดี๋ยวจะเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะมาร่วมกันถ่ายรูปด้วยค่ะ นี่คือทีมสตาฟนะคะ สาเหตุที่ผอ.กับรองไม่ได้ใส่ชุดสีฟ้ากับเขานะคะ เพราะมีคนใดคนหนึ่งในนี้ไม่มีชุดสีฟ้านะคะก็เลยใส่เป็นเพื่อนกันอยู่สองคนที่ไม่เหมือนเพื่อน
ตาบาเลยนะคะ ค่ะ ครูฟานี่จะมีฟาผู้หญิงแล้วก็ฟาผู้ชายด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนี่เป็นชุดทีมสตาฟก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะขออนุญาตให้ ท่านผู้มีเกียรตินะคะที่ได้มาให้เกียรติเป็นกำลังใจให้กับ คณะครูค่ะได้มาถ่ายรูปด้วยนะคะ ค่ะ และจะสังเกตนะคะว่าทีมงานช่างภาพต่างๆเนี่ยจะเป็นเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะนี่คือการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะเขามีความสามารถอะไรก็สนับสนุนนะคะขออนุญาตค่ะขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะกับ ทีมงานผอ.ค่ะวันนี้ในส่วนของเขตพื้นที่นะคะก็มีตัวแทนมาด้วย
ค่ะค่ะเชิญทุกท่านเลยนะคะด้านหน้าเลยนะคะ
ค่ะ ครูเอ๋คุณครูวิทยาศาสตร์แล้วก็ผอ.โรงเรียนนะคะ
ฝั่งนี้ด้วยก็ได้ค่ะ
ชุมชนด้วยสนับสนุนนะคะเรียกได้ว่า เรื่องที่จะเป็นผลดี ให้เกิดขึ้นกับเด็กๆอ่ะมันต้องช่วยกันใช่ไหม เนี่ยโรงเรียนบ้านตาบาเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเกิดจากความร่วมมือนะคะ ขอยกนิ้วหน่อยค่ะยกนิ้วหน่อย
มานิ่งๆนะครับ
นี่คือกล้องโทรทัศน์นะคะสำหรับการส่องพื้นผิวดวงจันทร์ นะคะแล้วก็วัตถุบนท้องฟ้า มีชื่อว่า
ดรอปโซเนียนค่ะ
ดรอปโซเนียนนะคะทุกคนนะคะไอตัวใหญ่ๆขาวๆนี่นะคะเขามีชื่อว่าดรอปโซเนียนนะคะได้รับการสนับสนุนมาจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนนะคะ50 ตัวเท่านั้น ในปีนี้แล้ว50 ตัวนั้นหนึ่งในนั้นอยู่ที่ตาบาค่ะปรบมือค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ประธานนะคะท่านผอ.นาตยาอดิศรกรนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบานะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ เราจะให้ เริ่มชมนิทรรศการแล้วก็ปรากฏการณ์ คิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะตอนนี้ ค่ะ
เนี่ยสวยส่งมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวขอ สตาร์ยกกล้องเลยนะคะ แล้วก็คุณจะเซ็ตกล้องด้านในนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ขอเป็นเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติก่อนแล้วกันนะคะ ได้ลงไปชมจันทร์ผ่านกล้องถ่ายชุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวในส่วนของกิจกรรมตรงนี้เรายังมีอยู่นะคะ เป็นกิจกรรมให้ความรู้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับการใช้กล้องดูดาว แล้วก็การหาทิศองศาต่างๆนะคะ แล้วก็ มีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากๆมาฝากทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับการหาแผนที่ดาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการให้ใช้สื่อที่ได้รับมาด้วยนะคะ ระหว่างรอนะคะ ทุกท่านไม่ต้อง กังวลใจว่าจะนั่งรอแบบเบื่อๆหรือเปล่านะคะ เราจะมีกิจกรรม